วันนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับผม อาการ ปั่นแห้งได้ใบพัดไม่ซัก ก็คือใบพัดไม่หมุนนะครับ ซ้ายขวา แต่ได้ยินเสียงแก๊ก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  ชุดคลัตช์เสียครับเนี่ย แล้วทีนี้ เราอยู่ต่างจังหวัดเนาะ อะไหล่หาซื้อที่ไหนล่ะ แล้วก็ด้วยงบประมาณของ ชาวบ้านเนาะ เราจะลองมาซ่อมไอ้ตัวนี้ดู ด้วยสนิมมันขึ้นนะครับผม สปริงชุดคลัตช์ สปริงชุดคลัตช์สนิมเกอะเลย จะทำไงทีนี้ เอาลองดูแล้วกันครับผม ล้างน้ำมันก่อน นำมาล้างแล้วก็สวมแล้วนะครับผม ทีนี้เราลองใช้ประกอบใช้งานดูนะครับ สวมมูเล่ดู กันสนิม เรียบร้อย test เครื่อง เราลองมาใช้ปุ่ม test mode กันครับ เครื่องซักผ้าทุกยี่ห้อมันจะมีปุ่ม test mode อยู่ เดี๋ยวมาดูกัน ครับ อันนี้ test mode นะครับของซัมซุงนะครับผม ถ้ารุ่นเก่าก็ จะกด water level ครับผม แล้วก็ cross test ระบบซักการหมุน น้ำเข้าน้ำออกนะครับผม นี่ถือว่าดีนะครับผม ตะกี้ซักไม่ได้เลยครับ มอเตอร์เกือบไหม้ วันนี้ขอสรุปนะครับผม เครื่องซักผ้ายี่ห้อซัมซุง เสียเพราะ สปริงคลัตช์ ขึ้นสนิม แต่ก่อนผมก็รู้มาตลอดว่ามันซ่อมได้ แต่ว่าผมก็ไม่เคยซ่อม วันนี้ก็เลยแกะดูนะครับผม นี่มันซ่อมได้จริง ถ้าเปลี่ยนทีก็ 2,000 กว่าบาทครับ ชุดคลัตช์ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม เชฟมะโหนก บวกช่างมะโหนกโคกมะค่า ได้ทั้ง Facebook TikTok YouTube อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม แล้วพบกันครับรอบหน้าครับผม ว่าจะมาทำกับข้าวหรือว่าซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ากันครับผม สวัสดีครับ บล็อกไฟฟ้าที่ผมใช้นะครับ ยี่ห้อ Max Power Link System ใช้ดีครับ รถกระบะถอดล้อได้สบายเลยครับผม 200 กว่าบาท สนใจดูที่ใต้ลิงก์ได้ครับผม